ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราอยู่ที่เมืองทองธานีนะทายสิว่าเรามาทำอะไรกัน เห็นเห็นข้างหลังไหมเห็นข้างหลังไหมอ่าก็น่าจะรู้นะว่าเรามาคอนเสิร์ต ตั้งแต่แบบโควิดมาปิดมา ก็คือไม่ได้ไปคอนเสิร์ตอะไรเลย นี่คือครั้งแรกหลังจากที่แบบเขาให้เปิด เล่นคอนเสิร์ตได้แล้วใช่ ก็เลย ได้มา เราจะมาคอนเสิร์ตกันนะ คอนเสิร์ตที่ ของ FANTOPIA เย้ เราจะไปคอนเสิร์ต FANTOPIA กัน งั้นเรา ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะ เรามาก่อน เราก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศกัน แล้วก็ ภาพ ภายในงานในคอนเสิร์ตกันว่าจะเป็นยังไง จะสนุกแค่ไหน เพราะตอนก็คือมันจะมีหลายคนมีคชา มีใครอ่ะ ไอซ์พาริส อ่า แล้วก็มีเจเจ มีไบร์ทวินด้วย มีเตมิว อะไรอย่างนี้ต่างๆ มีสิงโต อะไรอย่างนี้นะ สาว ซีรีส์วายทุกคนก็แบบว่าคงจะได้รู้จักกันอะไรอย่างนี้ เนาะ เออ งั้นเราไป ดูกันเลยว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะ โอเค บาย เจอกัน ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในงาน เอ็กซ์โป ที่เป็นแบบบูธต่างๆของดารา ศิลปินอะไรอย่างเงี้ย เช่นคชา ไอซ์พาริส นนท์ อะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ย บรรยากาศ เอ็กซ์โป นะ ดู มีของมีบูธต่างๆขายมากมายเลย ดู ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันว่ามันจะเป็นอะไรยังไง ขายของอะไร บ้าง อืม เผื่ออาจจะได้ช้อปปิ้งกัน <laughs> แต่ก็คือตอนนี้เราก็ไม่มีตังค์กันนะ <laughs> เออ นี่นะ ดูดิของขายเพียบเลย เสื้อผ้า ต่างๆของที่เป็นแบบ ของร้านดารามาขายกันอะไรอย่างเงี้ยนะ มีขนมมีอะไรเยอะแยะเลยนะ จากที่สืบๆมา งั้นเราไปดูดีกว่าว่าดาราคนไหนขายอะไรบ้างเนาะ ไปดูกันเลย
ของเรานะคะภายในงานของเราเนี่ยต้องบอกว่าสินค้านะคะทุกประเภทเลยลดให้คุณนะคะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะและถ้าเกิดนะคะท่านไหน เอฟ ซี ค่ะเป็นแฟนคลับของท่านสุดยอดอ่ะอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณค่ะก็สามารถซื้อได้เพราะขายหนึ่งร้อยบาทค่ะคุณนะจะได้รับสิทธิ์นะคะจากรางวัลนะคะที่ตั้งแต่
แถมไปด้วย
อะคริลิก standee นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่านะคะ สามารถลุ้นรับนะคะเป็นโปสเตอร์ค่ะจากน้องโอเปียด้วยแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่อยากอยากได้เป็นอะคริลิก standee แนะนำค่ะ Photo นะคะของเพียงแค่ห้าร้อยบาทค่ะคุณนะสามารถได้ฟรีเลยค่ะในส่วนของนะคะอะคริลิก standee ของลายเซ็นโอ้โหต้องได้แล้วนะคะถ้าอยากได้นะคะไปเจอเจอกันได้ที่บูธ คน
คนดูคนเยอะมาก
เดินครับเดินครับน้องไม่มุงกันนะครับไม่มุงอย่าเพิ่งติดมุงนะครับเดินก่อนครับเดินก่อนนะครับขอความร่วมมือด้วยครับ
แต่เหยียบมานี่เจ็บเลยนะ
เดี๋ยวไป ไปบูธดาวนะ ได้ไปไปบูธดาวต่อเลยกลับไปกลับข้างหลัง ตอนนี้บิวกิ้นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปบูธนาดาวต่อนะครับ
ไปนาดาว
เดินมาดิเดินมาดิ ไหนร้องไห้แบบนี้ ไม่ขวางขวางขวาง ก้มลงนิดนึงก้มลงนิดนึง
สวัสดีจ้า ไม่ต้องน่าตื่นกูไม่ได้มาร้องเพลงจ้าสบายใจได้ ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่มหกรรมความฟินครั้งยิ่งใหญ่ FANTOPIA สองพันยี่สิบ
ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นในคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าคงไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาหาเธอก็มาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น แค่เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม ฉันไม่เหลือดวงใจที่คิดถึงใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอ หากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย คอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บ
เออก็แบบตามสไตล์คอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันแบบเราก็ต้องเออพักหายจงหายใจกันหน่อย
อ๋อ
ตามวิถีแล้วมันก็ต้องมีแบบมี guest
มี guest ด้วยเหรอ
มี guest มี guest
คือเราเนี่ย เชิญ guest มา
คือตอนแรกเราเราเลือกไม่ถูกเพราะเด็กเอ่อน้องๆเรามีเยอะมากที่คนที่เราแบบรู้จักเฮ้ยอันนี้ไม่ได้อวดว่ารู้จักคนเยอะนะครับหมายถึงว่าเราก็อยากเชิญหลายคนมาก
ไม่ไม่ตอนแรกอ่ะ ตอนแรก
ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับชาวแฟน
บ๊ายบาย นิวบ๊ายบาย นิวเก่งมากเลยวันนี้บ๊ายบาย จ้าโอเคจ้า เอ้า ไปเก็บคันนู้นแล้วทำไมกลับคันนี้อ่ะ
ก็ของเขาเอาย้ายแล้วเขาก็กลับเลยไง
อ๋อ นนนโอ้ย
คนนี้อีกแล้วเราจำได้
เทเลอร์
อุ้ยตอนถึง กัปตัน
กัปตัน
กัปตัน กัปตัน
กัปตัน
กลับเถอะ กัปตัน
กัปตันกลับเถอะ ตันลูกตันไม่สนใจเลยอ่ะ
วีไปขึ้นรถตรงนู้นแน่เลยอ่ะ
พ่อ
พ่อนนท์มายังอ่ะ
ส่งส่งซิกเลยนะ
สวัสดีค่ะพ่อเฮ้ยหลบดิพ่อบ๊ายบาย
ส่ง ส่ง ส่งซิกเลยนะพ่อ กูก็จะให้พ่อส่งซิกมึงก็ให้กูหลบไปไหนเนี่ย
ก็จะไหว
นี่ลีโอ โอ้โหดูนะอุโมงค์ผู้หญิง
บ๊ายบา
พี่กายพี่กาย
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน เดี๋ยวกินพี่พี พี่พี พี่พีครับ เดี๋ยวกินมาทางนี้ อุ้ย อุ้ยไปทางไหน
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็ กลับมาถึงบ้านแล้วนะ ตอนนี้ก็เราก็จบ ไอ้บัตรคอนเสิร์ตไปแล้วดูนี่ โดนเจาะรูไปสองรู ใช่ เพราะว่าอันนี้เข้าบัตร อันนี้งานเอ็กซ์โป ข้างบนนี่เราก็จะได้ wristband มา ใช่ นี่นี่เข้าคอนเสิร์ต <laughs> ใช่ วันนี้ โอ้โห สนุกมาก เจอทั้งคริส สิงห์ คริสสิงห์ก็แบบ โห ร้องเพลงดีมาก สุดยอด แบบเสียงดีมาก แล้วก็เตมิว เตมิวแบบน่ารักอ่ะ เราชอบคู่นี้ เตมิว เตมิว เราชอบ รักอ่ะ รักเตมิว อืม เสร็จแล้วก็มี ใคร นนทานนท์ก็มา ร้องแบบ โอ้โห สุดยอด สนุกมาก นนทานนท์สุดยอด ยกมือให้เลย สนุก เต้นมันกระจาย เสร็จแล้วก็มีใครอีก เออ เดี๋ยวนะ มีใครอีก เดี๋ยวนะ มีน้องนนท์ ใช่ น้องนนท์ น้องนนท์ ชื่อจริง น้องนนท์ น้องนนท์ น้องนนท์อ่ะ อืม เล่นไอ้ The Gifted รู้จักไหมน้องนนท์ ใช่ คนนั้นแหละ อืม แบบ โอ้ย น้องน่ารักมากจริงๆ น้องมาเป็น เกสให้เตมิว ใช่ แล้วแบบดีมาก สุดยอด แล้วก็ อ๋อ เราเจอ ซิง สมาย ลี ใช่ ไหน โอ้โห ชื่อ ชื่อวงอะไรอ่ะ เดอะ กระสั้นปะ อะไรปะ ใช่ไหม ถ้าพูดชื่อผิดก็ขอโทษด้วย นั่นแหละ คือมันมาก แบบ โอ้โห เราเล่น แบบเหมือนเป็นวง ใช่ แล้วแบบ เขาเล่นดีอะไรอย่างเงี้ย ท็อปแท็บก็ดี โอ้ย เล่นดีมาก เล่นเปียโน ท็อปแท็บ ใช่ แล้วกันสมาย กันสมายรู้สึกร้อง เป็นนักร้อง คือแบบร้องดีมาก สุดยอดมัน ใช่ แล้วก็มีเจอใครกัปตัน มีแบงค์ แล้วก็มีโอม ใช่ อืม ดีมากเลย ใช่ เนี่ยแหละ เราก็ เราเป็นบัตรรอบ รอบตอนเย็น ตอนเย็นของวันนี้ วันที่ยี่สิบสอง ใช่ เพราะว่าถ้าเป็น วันนี้เหมือนจะแบ่งเป็นสองรอบ รอบประมาณเที่ยงกับรอบเย็น ใช่ รอบเย็นก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง พวกเจเจ ใครเจเจไอใช่ แล้วก็มีใครอีกไบร์ทวิน ออฟกัน อืม แต่เรา แต่เราไม่ได้เจอ ใช่ อ๋อ แล้วเราเจอนี่ด้วย บิวกินกับพีพี แล้วก็มีขุน ใช่ แบบน่ารักมาก น้องแบบดีมาก ใช่ เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิป เดี๋ยวจะตัดคลิปเล็กๆให้ดูนะ แบบภาพบรรยากาศนะว่าเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยนะ บ๊ายบาย